กระเพาะอาหารนะคะมีอาการแสบอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ ทำให้มันเกิดแผลในกระเพาะอาหารก่อนนะคะก็คือของที่มันแสบร้อนนะคะของแสบร้อนหรือหวานกินเข้าไปหรือกินของเหนียวเหนียวมันจะทำให้กระเพาะอาหารทำงานหนักนะสังเกตตัวเองชอบกินพวกยำไหมส้มตำไหมหรือของที่มันเผ็ดร้อนอะพริกนะคะหรือกินน้ำ น้ำขิงอชอบกินผัดกะเพรา ยำต้มยำอะไรพวกนี้ค่ะหรือพวกหมูกระทะน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะหรือหมูติดมันอะไรพวกนี้มันจะทำให้กระเพาะอาหารใช้แรงในการย่อยเยอะดังนั้นปรับอาหารก่อนเอาอาหารที่ไม่รสจัด เครื่องปรุงจัดให้เลี่ยงไปเลยนะคะอย่ากินอาหารเครื่องปรุงจัด เปรี้ยวจัดน้ำส้มสายชูเนี่ยลดไปเลยเค็มจัดหวานจัดหรือพริกจัดจัดให้ลดไปเลยเพราะมันจะกัดกระเพาะนะคะอาหารลดการทานเนื้อวัวลงให้ไปกินเนื้อปลาหรืออะไรที่มันอ่อนๆอ่ากินแล้วต้องไม่แสบท้องอะค่ะอันนี้ครั้งแรกแต่ถ้าจะรักษาในกระเพาะแผลในกระเพาะอาหารทำไง ให้คุณณัฐพลไปหากล้วยดิบมานะคะ กล้วยดิบจะเอาแบบสดๆจากต้นก็ได้หรือว่าเป็นผงกล้วยดิบ ฟีดไดก็ได้แล้วแต่สะดวกแต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือเอาไปต้นกล้วยดิบๆเนี่ยแหละนะคะไปไปหั่นมาสักหนึ่งลูกกินสักประมาณ สามสี่ ชิ้นพอไม่ต้องกินทั้งลูกนะคะหั่นหั่นหั่นนะคะ สามสี่ ชิ้นเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกินก่อนอาหารเท่านั้นย้ำนะคะกินก่อนอาหารเท่านั้นหรือถ้าไม่สะดวกเอากล้วยดิบพวกนั้นมาหั่นล้างทำความสะอาดแล้วตาก เป็นผงบดหรือไปซื้อที่ไหนก็ได้นะคะกินก่อนอาหารเอาเทประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาเทใส่น้ำอุ่นนะคะกินตอนเช้าก่อนอาหาร ตัวกล้วยดิบจะมีเขาเรียกว่ากล้วยดิบมันเป็นยาฤทธิ์เย็นฝาดจะช่วยในการเคลือบแผลหรือสมานแผลในกระเพาะอาหารเขาเรียกว่ายาปิดธาตุปิดธาตุคือปิดแผลในกระเพาะอาหารนะคะแต่ห้ามกินหลังอาหารถ้ากินหลังอาหารมันจะจะทำให้ถ่ายยากแต่ถ้ากินก่อนอาหารมันจะปิดแผลหรือเคลือบแผลในกระเพาะอาหารไม่ให้น้ำกรดมันมากัดกระเพาะกินอย่างเงี้ยทุกวันจนหายแสบท้องนะคะลองดูแล้วก็ การย่อยอาหารสมมุตินะคะ ถ้ากินภู่หลานให้ไปกินหลังอาหารเท่านั้นนะคะจะช่วยในเรื่องการย่อยอาหารให้ดี เนาะให้กินหลังอาหารห้ามกินตอนท้องว่างนะคะจะช่วยเรื่องการย่อยอาหารให้ดีแล้วก็ปรับสมดุลของร่างกายกินแต่ชาไปก่อนอย่าเพิ่งกินแคปมันจะแรงไปนะคะ